เครื่องมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้สามารถใช้วัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C R ทรานซิสเตอร์ mosfet นะครับ หรือว่าอุปกรณ์อื่น ๆ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ คลิปสั้นบ้านช่างเอฟนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานตัวเครื่องมัลติฟังก์ชันนะครับ รุ่น LCR ขีดเอ่อ T ขีดสี่นะครับ LCR T ขีดสี่ตัวนี้ค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ นิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลาย เพราะว่าโดยคุณภาพของมันกับตัวของของตัวมันเองเนี่ยนะครับ มันคือราคาราคาของมันกับคุณภาพของมันนะครับ มันก็ถือว่าไม่สูงเกินไปนะครับ สามร้อยกว่าบาทรวมกล่องนะครับ หรือเฉพาะตัวเครื่องก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวกล่องอย่างเดียวก็ร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมเอามาลงกล่องไว้แล้วนะครับ ไฟเลี้ยงก็จะใช้ เก้า โวลต์นะครับ ใช้ถ่าน เก้า โวลต์ แต่ว่าผมต่อสายออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะใช้ไฟเลี้ยงจากข้างนอกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะก็คือขี้เกียจเวลาที่ถ่านมันจะหมดนะครับ ก็เลยใช้ไฟเลี้ยงจากข้างนอกได้ หรือใครจะไปดัดแปลงเป็น เอ่อ เป็นถ่านชาร์จ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใช้แหล่งจ่าย เก้า โวลต์นะครับ มามันก็จะใช้งานได้นะครับ นี้เรามาดูขาใช้งานนะครับ หลายคนถามเข้ามาอยู่เยอะอยู่ว่าการใช้งานนะครับ ขาหนึ่งนะครับ หนึ่ง ขาหนึ่งฝั่งนี้นะครับ ก็คือเราเราดูช่องช่องช่องการวัดนะครับ มันจะมีขีดขั้นตรงกลางเนี่ยแบ่งแบ่งช่องไว้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งด้านซ้ายสาม สามช่อง ฝั่งด้านขวาสามช่องนะครับ ส่วนแถวซ้ายกับขวาเนี่ยไอ้บนล่างเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คืออันเดียวกัน มันคือขาเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ขาเดียวกัน ฝั่งนี้สี่ขานะครับ สี่ขาด้านนี้ สี่ขาจะเห็นว่ามันมีเขียนเลขหนึ่งไว้ทั้งสี่ขานะครับ สี่ขาเนี้ยเป็นขาเดียวกันถึงกันทั้งหมดนะครับ นั้น ส่วนฝั่งนี้หนึ่ง สอง สาม ก็คือมันเรียง แต่ว่าฝั่งนี้มันจะอัตโนมัตินะครับ สามขาฝั่งนี้อัตโนมัติ นั้นเวลาเราวัดอุปกรณ์อ่ะ เราฝั่งด้านนี้เราจะสับตำแหน่งขาหันไว้ด้านไหนก็ช่าง มันจะค้นหาให้เรา แล้วก็อ่านค่าออกมาให้อัตโนมัติ ส่วนถ้าเราจะวัดคู่ด้านนี้นะครับ วัดคู่กับฝั่งด้านขวาเนี่ย ขาใดขาหนึ่งของอุปกรณ์ต้องอยู่ด้านขาหนึ่ง อ่า แล้วถัดมาก็จะเป็นสองสามเรียงกันมาอย่างเงี้ย มันก็จะวัดได้เหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องวัดเครื่องนี้นะครับ ผมนิยมใช้มากในการวัด C นะครับ วัด C โดยเฉพาะในงานซ่อมที่มันจะต้องโละ C นะครับ ว่าเครื่องไหน ที่มันซ่อมได้ราคาเนี่ยการโละ C เนี่ย C เก่าๆเนี่ยผมเปลี่ยนทิ้งไปเลยไม่ไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรแต่ว่าเครื่องไหนที่มันซ่อมแล้วมันไม่ได้ราคาเนี่ยนะครับ นั้นการที่เราจะเปลี่ยน C เราก็ต้องค่อนข้างที่จะหาความมั่นใจว่า C ตัวที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย ให้มันเสียจริงๆนะครับเอาเอาตัวที่เสียจริงๆเปลี่ยนออกไปส่วนตัวที่ไม่เสียก็จะเก็บไว้ใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั้นก็เลยใช้ตัวเครื่องนี้นะครับในการวัด C เครื่องวัดตัวนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัดต้นทุนได้ เพราะบางทีในการการวัดโดยมิเตอร์นะครับวัดโดยมัลติมิเตอร์ผมเคยแนะนำวิธีการวัดไปแล้วนะครับคือวิธีนั้นอ่ะเราจะสามารถรู้ได้แค่เพียงว่า C มัน เก็บประจุหรือว่าคายประจุได้ แค่นั้นเองแต่เรามันมันไม่สามารถที่จะบอกค่าได้นะครับไม่สามารถบอกค่าของ C ได้อย่างเช่น นะคือค่าความจุของ C นะครับ นั้นตัวมิเตอร์ที่จะวัด C ได้เนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับถ้าเทียบกับเครื่องตัวนี้นะครับราคาแค่สามร้อยกว่าบาทนะครับหรือตัวเครื่องเปล่าเนี่ยสองร้อยกว่าบาทนะครับถือว่าค่อนข้างจะคุ้มนะครับ แล้วก็มันสามารถอ่านค่าอุปกรณ์ อื่นๆนะครับ mosfet R ทรานซิสเตอร์อะไรด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการวัด C ให้ดูนะครับ สองพันสองร้อย ไมโครนะครับ สองพันสองร้อย ไมโครโวลต์เราไม่ต้องดูเราดูที่ ค่าความจุนะครับ เราสามารถวางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับก็คือเนี่ย ขาใดขาหนึ่งอยู่อยู่ฝั่งฝั่งด้านนี้เลขหนึ่งด้านนี้นะครับหรือว่าจะวางไว้ด้านนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะวางให้ดูทั้งสองแบบนะ ตัวนี้เราไม่ต้องกดลงไปถึงถึงขั้นว่ามันสนิทมากก็ได้นะครับเอาแค่ตึงๆนะครับ ตัวช่องนี้มันจะได้ไม่ไม่เบียดมากแล้วก็มันจะได้ อายุการใช้งานจะได้นานขึ้นนะครับแล้วก็กดปุ่มแล้วก็รอดูสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเครื่องมันอ่านช้านะครับอย่างเงี้ยอ่านช้าอย่างเงี้ยสันนิษฐานว่า C อาจจะเสียนะ อ่านได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดพิโกฟารัดนะครับซึ่งค่ามันตั้งเท่าไหร่ สองพันสองร้อย ไมโครนะครับ หน่วยหน่วยที่ตัวนะครับ สองพันสองร้อย ไมโครแต่ว่าอ่านออกมาได้เป็นแค่สามสิบเจ็ดพิโก นะครับก็คือน้อยมากๆนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้แบบเมื่อกี้นี้คือเสียนะครับ นี้ลองอีกตัวหนึ่งนะครับ วัดเหมือนกัน แล้วเราก็กดปุ่มด้านนี้นะครับ อ่านได้ หนึ่งพันยี่สิบ ไมโครฟารัด หนึ่งพันยี่สิบ ตัวนี้ค่าความจุมัน หนึ่งพัน ไมโครนะครับอันนี้ก็เกินมานิดหนึ่งไม่เสีย เราลองจะลองกลับด้านดูก็ได้นะครับ เพราะว่ามันค้นหาให้เราอัตโนมัตินะครับ จะกลับด้านด้านนี้มันก็อ่านได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเอ่อ เริ่มต้นที่ช่องฝั่งนี้ก็ได้นะครับเนี่ยช่องฝั่งนี้นะครับ ให้ขามันอยู่ที่ช่องฝั่งนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าขาใดขาหนึ่งนะครับ ต้องอยู่ฝั่งขาหนึ่งด้านขวาเนี่ยนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะลงที่ขาไหนก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถอ่านค่าได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าวางด้านนี้จะอ่านไม่ได้นะครับ ด้านนี้ หรือว่าวางไว้ด้านนี้ วางไว้ทั้งฝั่งด้านขาหนึ่งทั้งหมดอย่างนี้อ่านไม่ได้นะครับ หรือว่าฝั่งนี้อ่านไม่ได้ แต่ถ้าวางด้านนี้อย่างเงี้ยนะครับ สามขาฝั่งนี้นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย วางในลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถอ่านให้ได้อัตโนมัตินะครับ คราวนี้ลองวัดไดโอดดูบ้างนะครับ วางไว้ด้านนี้ เนี่ยนะครับ คนละช่องกันนะครับ เนี่ยมันก็จะอ่านค่าให้ได้ หรือว่าเรามาวางฝั่งนี้ ทั้งสามขานะครับ กดปุ่ม ก็อ่านให้ได้เหมือนกันนะครับ ลองสลับข้างนะครับ ลองสลับข้าง ก็อ่านค่าให้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะบอกตำแหน่งขามันนะครับ ว่าขาไหนอยู่ฝั่งไหนนะครับ อันนี้มาลองตัวนี้ น่าจะเป็น mosfet ถ้าเราวางไว้ด้านนี้นะครับ สามขาด้านนี้นะครับ เราลองอ่านค่าดู เนี่ยก็สามารถอ่านค่าได้นะครับ ก็จะเห็นว่าค่า วี ที มันก็เขียนไว้ที่ สี่จุดเจ็ด แต่ถ้าเราจะลองขยับมาวางไว้ให้มันอ่านด้านนี้นะครับ ก็คือขาข้างใดข้างหนึ่งต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งฝั่งด้านขวาเนี่ย ถ้าเราจะวางอย่างเงี้ยนะครับ ขาข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นนะครับ คือถ้าวางทั้งหมดอย่างเงี้ย มันจะไม่อ่านให้นะครับ ลองดูได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย มันจะไม่อ่านให้ หรือว่าสองขาอยู่ฝั่งนี้ มันก็จะไม่อ่านให้เหมือนกันนะครับ เนี่ยอ่านเพี้ยนไปเลยนะครับ อ่านผิดเพี้ยนไปเลย แต่ถ้า แค่ขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งฝั่งด้านขวาเนี่ย และอีกสองข้างอยู่ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะอ่านค่าให้ได้ แบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับนำไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรมาแนะนำกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ